ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่าน คือผู้ที่ดีที่สุดกับครอบครัวของเขา และฉันก็คือผู้ที่ดีที่สุดกับครอบครัวของฉัน บันทึกโดยอัตติดมีซี และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอีกว่า มุมินที่มีศรัทธาที่สมบูรณ์ยิ่ง คือบุคคลที่มีจรรยามารยาทดีงามที่สุดในหมู่พวกเขา และผู้ที่ดีที่สุดในหมู่พวกเจ้าคือผู้ที่มีจรรยามารยาทดีที่สุดต่อภรรยาของพวกเขา บันทึกโดยอัตติดมีซี การมีจรรยามารยาทที่ดีงามและมีความสุภาพนั้น จะเป็นสิ่งที่มาปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างปวงบ่าวด้วยกันเอง โดยแน่แท้ความยำเกรงต่ออัลเลาะห์นั้น จะทำให้ได้ความรักจากพระองค์ และการมีจรรยามารยาทที่ดีและมีความสุภาพนั้น จะเรียกร้องผู้คนให้มีความรักต่อตัวบุคคลผู้นั้น และจะเป็นมนุษย์ที่ดีได้อย่างไร หากยังมีจรรยามารยาทที่เลวทรามและไม่มีความสุภาพกับคนในครอบครัวอยู่ เนื้อหาบทความอาภรณ์ชีวิตคู่ อัลฮัมดุลิลละห์ขอให้เราทุกคนเป็นผู้ที่มีมารยาทที่ดีงาม ปฏิบัติดีกับคนในครอบครัวด้วยเถิด อามีน